สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาระยะหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้ มีดรุ่นใหม่นะ ได้ทำขึ้นมานะมีรุ่นทั้ง 4 มิล 6 มิลนะความหนานะครับ อ่ะท้าความนิดนึงนะ ทุกคนทำเหมือนกันหมดนะ คนที่ทำเครื่องผ่ามะพร้าวก็คือจะใช้มีดทำครัวแบบนี้ มีดทำครัวข้อดีของมันคือมันไม่เบียดเปลือก มันหนาแค่เพียงประมาณ 2 มิลนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันสั้นแค่ 8 นิ้วครึ่งโดยประมาณนะ ทุกคนก็ทำเหมือนกันคือต้องมาต่อหัวต่อด้าม เวลาไปเจอพวกกะลาดำๆมันฉลับนึกปุ๊บมันจะหักเลยนะ เสร็จแล้วก็มาใช้รุ่นนี้กัน คือสแตนเลสเกรด304นะ เราจะหา หนาหาบางหายาวเท่าไหร่มันง่าย เพราะว่ามีขายทั่วไป ข้อดีของมันคือไม่เป็นสนิมแต่ข้อเสียของมันก็คือมันชุบแข็งไม่ได้พอชุบแข็งไม่ได้ใช้ไป ไม่กี่ลูกต้องมานั่งลับ ถ้าไม่ลับมันก็จะบีบเปลือกนะทำให้น้ำจากเปลือกไหลออกมาอีกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใช้ทำเป็นรุ่นนี้ เราน่าจะเป็นรายแรกที่ทำขึ้นมา เป็นมีดขึ้นเล่มทั้งเล่มเกรด 420 นะครับ เจีย1 step หนา 4 มิล พอใช้ไปสักพักหนึ่งลูกค้าบอกว่ามันมีการเบียดเปลือกมะพร้าว พอมีการเบียดเปลือกมะพร้าวปุ๊บเราก็เลยมาผลิตเป็นรุ่นนี้นะรุ่นนี้นะ แต่เราลดความหนาลงไปเหลือ 3 มิล แล้วก็เจีย3 step ปรากฏว่าไม่มีการเบียดเปลือก แต่ลูกค้าบอกว่ามันมีการให้ตัวของ มีด เพราะมันหนาเพียง 3 มิล เราก็เลยมาผลิตเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือเป็นรุ่นนี้ครับทำเป็น4 มิลเท่าเดิม คือความหนาเท่ากับรุ่นที่ว่ารุ่นนี้เลยนะ เป็น 4 มิลแล้วแต่เราเจีย3 step อย่างนี้นะครับ เจีย3 step อันนี้อย่างนี้เขาเรียกเจีย step เดียวพอเราเจีย3 step แล้วหนา 4 มิลปรากฏว่าลูกค้าโอเคเลยนะ แล้วก็เราใส่ประกับรูอย่างนี้นะครับ เพื่อ ไม่ให้มันมีการร้าวที่รู เพราะว่าการชุบแข็งมันจะมีแถมมาด้วยก็คือความเปราะ หลังจากนั้นเราก็ทำมีดอีกเล่มอีกรุ่นหนึ่งนะ เป็นรุ่นหนาถึง 6 มิลอย่างเงี้ยนะ หนา 6 มิลเลย เราน่าจะเป็นเจ้าเดียวที่ทำที่หนาที่สุดนะ เพราะฉะนั้นท่านใดนะครับ สนใจอยากจะซื้อมีดของเครื่องผ่ามะพร้าวมหาชัยไปใช้ จะเอาเป็นรุ่น 4 มิลหรือ 6 มิล ติดต่อมาได้ที่ 0924141566 ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ